ขออนุญาตนะคะรีวิวสินค้าที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งรายการนะคะ จะเป็นคูโบต้า ห้าสิบ แรงม้านะคะ ตัว เอส พี นะคะ ตัวนี้ลูกค้าค่ะจดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ตัวนี้เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อ่ะ ตัวนี้เราเก็บช่วงล่างไปให้แล้วเป็นบางส่วนนะคะ ตัวนี้เก็บช่วงล่างแล้วนะคะ เปลี่ยนท่อน้ำมันไฮดรอลิกแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่สองเส้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าตรวจเช็ครั่วซึมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี หกห้า นะคะ ลูกค้าใครที่สนใจนะคะ สามารถผ่อนได้ด้วยนะคะ คันนี้ผ่อนได้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะราคาเงินสดอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะโดยรวมแล้วนะคะก็คือสภาพดีเลยแหละนะคะ หลังคาไม่แตกหักนะคะ ลูกค้าขาหลังคาไม่แตกหักนะคะ เบาะหนังนะคะไม่ขาดด้วยนะคะ ยางเดิมเป็นยางโอตานินะคะ ยางยี่ห้อดีเลยนะคะ ยางหลังใช้งานได้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ใครที่สนใจผ่อนนะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง หก ปีเลยนะคะ ใช้เงินดาวเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถใช้คนค้ำหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะใช้คนค้ำเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะคะ สภาพนะคะ ด้านล่างนะคะ เราเก็บเรียบร้อยนะคะ น็อตล้อ น็อตกีตาร์เปลี่ยนให้หมดแล้วนะคะ อ่า ตัวนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าขาจะเหลือเฉพาะสีด้านบนนะคะ ตัวนี้เรายังไม่เก็บนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าสั่งจองนะคะ เราก็จะจัดทำตามออเดอร์ลูกค้าเลยนะคะ ปรับสภาพตามใจลูกค้าเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ลำดับที่ อ่า คันนี้ลำดับที่ หนึ่งเก้าหกนะคะ ลูกค้า อ๋อ ขออภัยค่ะ ลำดับที่ หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ลำดับที่ หนึ่งเก้าศูนย์ นะคะ ลูกค้าปี หกห้า ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ หกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจดูรถนะคะ พิกัดร้านอยู่ที่ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หรือว่าโทรหาเนเน่ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวรถอีกสักครู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ โทรหรือ add ไลน์ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เพชรรุ่งเรืองตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่า อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านค่ะ